สวัสดีครับ ผม บี หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นายปิยพงศ์ประทังนะครับเอออยู่กลุ่มที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็จะมานำเสนอเออวิชาดีไซน์นะครับ การออกแบบและการควบคุมระบบผลิต และการแจกจ่ายน้ำประปานะครับ จะเป็นหัวข้อการออกแบบระบบท่อประปาหมู่บ้านนะครับของ The House Solution นะครับ การออกแบบระบบท่อปั๊มน้ำดิบไปยังโรงผลิตน้ำประปาด้วยโปรแกรม Excel นะครับ ข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ก็จะมีระดับน้ำสูงสุดใน wet valve นะครับ ก็คือ สิบ เมตรครับ แล้วก็กำหนดระดับน้ำต่ำสุดใน wet valve ก็จะเป็น สี่ เมตรนะครับ ระดับน้ำใน Junction นะครับบล็อกที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ค่าการการการคำนวณค่า maximum นะครับ และ minimum static head นะครับ คือ max- maximum static head ระดับจะเท่ากับระดับน้ำใน junction box ที่ <coughs> สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่นะครับ ลบกับกำหนดระดับน้ำต่ำสุดใน wet valve นะครับ ก็คือจะเป็น ยี่สิบห้า เมตร ลบกับ สี่ เมตร จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ส่วน minimum static head นะครับ ก็คือจะระดับน้ำใน junction box ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่ครับ ลบกับลำดับน้ำสูงสุดใน wet valve นะครับ ก็คือจะเป็น ยี่สิบห้า เมตร ลบกับ สิบ เมตรครับ ก็จะเหลือค่าที่ สิบห้า เมตรนะครับ ส่วน Design Calculation นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจะตามนี้นะครับ คือบ้านโครงการคือจำนวน ห้าสิบ หลังนะครับ ปั๊มน้ำคือ สาม ตัวครับจำนวนคนต่อหลังคือ ห้า คนนะครับ อัตราการใช้น้ำก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ หน่วยจะเป็น แอล พี ซี ดี แล้วก็ Qmax จะอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อ day แล้วก็นะครับ คือจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกศูนย์สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ เส้นผ่านศูนย์กลางท่อน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรครับ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดเท่ากันหมดนะครับ ความเร็วการไหลต่อท่อคือจะเป็น สามจุดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ห้าสอง เมตรต่อชั่วโมงนะครับ สูตรจะเป็นจาก V เท่ากับ Q ส่วน A นะครับ Head loss จากความยาวท่อนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สามเก้าสี่หก เมตรนะครับ ส่วน minor loss ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งหนึ่งสามหก เมตรนะครับ จากสมการของ Hazen Williams นะครับ สมการของ Hazen Williams จะเป็นอันนี้นะครับ จะเป็น เอ่อ เอช เอฟ เท่ากับ หกจุดหนึ่งแปด V ส่วน C ยกกำลัง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ แล้วก็คูณกับ L ส่วน D ยกกำลัง หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด ครับผม ต่อมาเป็น total segment นะครับ รูปแบบท่อก็จะวางตารางตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะวางขีดเป็นเส้น เป็นแนวตามนี้ครับผม ก็จะมีท่อทั้งหมด สิบ segment ครับความยาวท่อก็จะอยู่นี่ครับผม ก็จะเป็น หกสิบแปด หกสิบเอ็ด เก้าสิบ แปดสิบหก เก้าสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบสอง เก้าสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบห้า นะครับผม รวมๆก็จะเป็น แปดร้อย เมตรครับ แต่ละ seg ต่อกันด้วย เอ่อ ข้องอค่า K นะครับ ข้องอ เก้าสิบ องศาจำนวน สาม ข้อครับ คือ ศูนย์จุดสาม รวมกันจะได้ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ส่วนข้องอ เก้าสิบห้า เอ้ย สี่สิบห้า องศานะครับ ก็จะมีจำนวน หก ข้อครับผม ก็จะมี ก็จะค่า ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสองห้า นะครับ รวมจะเป็น หนึ่งจุดสามห้า นะครับ รวมทั้งหมดก็จะ สองจุดสองห้า ครับผม อันจะเป็น calculation เอ่อ ของ head loss นะครับ ค่าก็จะตามนี้เลยนะครับ เรียงกันตามตารางที่ผมแปะไว้เลยนะครับ ส่วนค่าของ total dynamic head data นะครับ ก็จะได้ค่าตามตารางข้างล่างนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็น System Head เอ่อ Capacity นะครับ Curve คือ under maximum และก็ minimum นะครับ static head condition คือกราฟที่ได้ก็จะเป็นเส้นตามนี้เลยนะครับ ตามค่าที่ผมแปะรูปไว้เลยนะครับ จากการคำนวณกราฟนะครับ ต่อมาเป็น ปั๊ม performance นะครับ curve ก็คือปั๊มก็จะใช้เป็นปั๊มนี้เลยนะครับ จะเป็นปั๊มห้อยโข่งตามนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส หรือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า ที นะครับ หรือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองสองศูนย์ห้า เอส ก็ ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองสองศูนย์ห้า ที นะครับ <coughs> เป็นปั๊มที่ใช้นะครับ ค่าก็จะได้ตามกราฟที่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อ segment นะครับ ก็จะได้ไซส์ก็จะเป็น สามสิบห้าจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ความยาวก็จะ ห้าจุดสองห้า เมตรนะครับ ค่า C จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจำนวน check valve ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ ค่า K สองจุดห้า ส่วนข้องอ เก้าสิบ องศาก็ หนึ่ง นะครับ เป็น ศูนย์จุดสาม รวมก็จะเป็น สองจุดแปด นะครับ แล้วก็ค่า performance นะครับ specification ก็ค่าก็จะได้ตามตารางนี้นะครับ เป็นโมเดลแล้วก็ค่าต่างๆ ครับผม ที่ผมใส่ไว้ในตารางเลยนะครับ ต่อมาเป็น calculation of station head loss นะครับ แล้วก็ and midfield pump head นะครับ capacity curve นะครับ ค่าก็ที่ผมใส่ไว้ในตารางนะครับ ก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็น flow rate ปั๊มที่ต่อขนานกันนะครับ ก็ที่ต่อกันก็จะเป็นใช้ปั๊มหนึ่งตัว ใช้ปั๊มสองตัว แล้วก็ใช้ปั๊มสามตัวนะครับ flow rate ที่ปั๊มที่ต่อขนานกันก็เป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ ค่าก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ต่อมาจะเป็นปั๊ม head capacity curve นะครับ คือค่าก็จะได้ตามกราฟเลยนะครับ กราฟที่พอตออกมาก็จะเป็นตามนี้นะครับ แต่ละค่าทั้งสามแบบที่ผมแนบไว้นะครับ มันจะเป็นกลุ่มนะครับ สมาชิกกลุ่มครับ ทั้งสองคนนะครับ ครับผมขอบคุณครับ